คนมันจะรวยคน
อ้าวเจ๊ปลาทอง เจ๊
ไม่กินแล้ว รสชาติจืดอย่างเงี้ยไม่มีเนื้อปลาเลยจะกินเข้าไปได้ยังไง นี่เป็นลูกค้าประจำนะไม่ใช่ลูกค้าขาจรทำกันอย่างนี้มันจะกินได้ไงไม่กินแล้ว
เอาไม่กินได้ยังไงนี่ใส่จานไปให้แล้วนะ เอาอย่างนี้ก็เสียของหมดนะสิ
เจ๊
ใจเย็นๆลูก
เจ๊เอานี้เจ๊
เอาสองจาน
ได้เลยได้เลย
เอานี้เอานี้กลับบ้านด้วยอันเนี้ย
สองจาน
ได้ได้ได้
เอาสองนี้กลับบ้านจะเอาไปฝากคนที่บ้าน
เอาเนี่ยนี้เจ๊ใส่นี้เยอะๆใส่นี้
สองเนาะใส่ถุงสองกินนี่หนึ่งเนาะ
เอาใส่นี้เยอะๆใส่นี้เยอะๆด้วย
ใช่ค่ะ ขอใส่
ได้ได้
เอาหมดเลย
ถั่วเยอะๆนะเจ๊
ได้
ชอบกินอันนี้ด้วยเอานี้เลย
เจ๊หมดหรือยังคะ
เจ๊
ใกล้หมดแล้วลูกแต่ว่ายังมีอยู่
เจ๊
เสร็จยัง
ลูกอ่ะ
เอาก่อนเจ๊เอานี้ด้วยเอา
เนี่ยเจ๊
โอเคโอเค
เยอะๆเนี่ยเอามาใส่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 ไปใส่ไป
อันนี้น้ำยา อะไรนะคะ
น้ำยากะทิจ้ะ
ขอจานหนึ่งเจ๊
ได้จ้ะ
เร็วๆเจ๊
โอเค
เอานี้กลับบ้านด้วย
เดี๋ยวหนู
ใจเย็นๆนะลูกนะโอ้ยขายดีมากเลยวันนี้
นะ
ขอสามนะคะ
ได้ค่ะลูกสามเนาะ
โอ้ยเจ๊เนื้อปลาเยอะมากเลย
เสร็จยังเนี่ย
เยอะไหมเจ๊ขายเอาสนุกลูก
โอ้เจ๊
เนื้อปลานี่ก็แพงนะ
หนูไม่นั่ง
ขอใส่ถั่วเยอะๆได้ไหมขอถั่ว
นั่งรอที่โต๊ะนะคะ
ได้ครับ
เยอะๆโอเค
ได้ลูกได้
โอ้น่ากินจัง
ปลาเยอะไหมเข้มข้นไหม
ข้นมาก
วันนี้เอาแบบไหนดีจ๊ะ
สีสันน่ากินเอากลับบ้านหนึ่งชุด
กลับบ้านเนาะ
หอมจังเลยเจ๊
เนาะ หอมไหม
หอมครับหอมหนึ่งชุดนะ
หนึ่งชุดแค่20 บาทได้ขายถูกมาก
เดี๋ยวขอผักด้ว่ย
นี
ขอผักเยอะหน่อยได้ไหม
ได้แต่ตามใจเลยนะ
แม่ค้าใจดีมากอุ้ยขายดิบขายดีอย่างนี้
จ้ะ
จะอุดหนุนตลอดเลยนะ
เฮ้ย ทำไมคนมันมุงทุกวันเลยเนี่ย ขับรถผ่านมา2-3 วันแล้ว มุงทุกวันเลย น้ำก็ใสขนาดนั้น
เขาบอกว่าน้ำยาของร้านนี้อร่อยมาก
มันอร่อยตรงไหนวะ
เลยพาลูกมาชิม
เดี๋ยวต้องลงไปดูซะหน่อยละ
มาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ
อืม
หอมจังเลย
วันนี้เอากี่จานดีคะ
เอาให้ลูกจานอ่ะเอาสองจานนะคะแล้วก็เอาใส่ถุงหนึ่งชุด
โอเค อ๋อได้
เอากลับไปให้พ่อนะอิงติงนะ
อ้าว ไปอยู่ไหนมาหายไปนานเลย
ก็ขับรถผ่านทุกวันนั่นแหละเห็นหลายวันมาเนี้ยมีคนมามุงที่ร้านเยอะเลยเนาะขายดีเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ
ขายดีไม่ดีดูสิเนี่ยทองหยองเต็มคอเชียร์ถ้าจะขายดี
เออว่าไป
ขอดูน้ำหน่อยได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยวให้ดู
น้ำใสเหมือนเดิมเปล่า หู ข้นมากเลยเนี่ย พัฒนานะเนี่ยเราอะ ไหนดมเนี่ย โอ้กลิ่นก็หอมเหมือนเดิ
มันต้องหนึ่งแล้วไหมวันนี้ฮะ
ม
สัก
หนึ่งอ้าว
จัดไป
โต๊ะเต็ม
อ๋อ
เอากลับบ้านก็ได้
ได้เลยจ้ะกลับบ้านก็มีนะจ๊ะ
โอ้โห จริงๆแล้วอะชอบกินขนมจีนน้ำยาร้านนี้นะเพียงแต่ว่าแต่ก่อนตอนนั้นน่ะต้องขอโทษนะมันใสจริงๆมันไม่ได้ข้นอย่างเงี้ยโอ้โหนี่เห็นเนื้อปลาคักๆๆเลยเนี่ย
โอเคอันนี้ ในส่วนของแม่ค้าก็ต้องขอโทษเหมือนกันค่ะตอนนั้นปลามันแพงตอนนี้เรา คิดใหม่ เราแบบขายเอาสนุกดีกว่า
อุ้ยเอาสนุกเหรอไม่หนุกมั้ย
เราไม่เอากำไรอะไรละ
ทำไมเจ๊ปลาทองซื้อทิชชู่เยอะจัง
คนมันจะรวยคน
อ้าวเจ๊ปลาทอง
อ่ะ
เจ๊ โอ้โห ที่คอกี่บาทเนี่
โอ้
ย
ย
โอ้โห
เบาๆ
ขายเดี๋ยวนี้รวยแล้วเนี่ยไม่เห็นบอกกันเลยอ่ะ
เฮ้ยว่าไป
วันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะเจ๊
ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ถ้าหักดูแล้วเนี่ยก็กำไรสักหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
10,000เลยเหรอ
อืม
โอ้โหอย่างงี้วันหลังนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินนะเจ๊
พูดแล้วนะ
พูดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปกินเจ๊
<laughs> ได้ เตรียมของทำวันพรุ่งนี้ดีกว่า เตรียมของเตรียมของเตรียมของ อืม หืมหืม อยากได้เนื้อปลา เนื้อปลามันจืดมันไม่เข้มข้น หืมจะเอาแค่ไหน หืมหืม ลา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  เห็นไหมเนื้อปลาเน้น
เอาขนมจีนค่ะ
ๆได้เลยจ้ะ
เอาขอเยอะๆนะคะ
ได้จ้า
นี่เธอเอาอะไรใส่ไปในขนมจีนเธอรู้ไหมฉันปวดท้องทั้งคืนฉันเข้าห้องน้ำทั้งคืนเธอเอาอะไรใส่ไปในนั้น
เจ๊ ถามจริงเจ๊เอาอะไรใส่ในขนมจีนเนี่ย
น้องปวดท้องเหมือนกันเหรอ
ปวดท้องนี่พี่
ก่อนนะคะ
เนี่ยปวดมากเลยเนี่ยตอนนี้เหมือนอะไรจะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ปิเนี่ย
โอ๊ยเจ๊ใส่อะไรลงไปเนี่ยหนูปวดท้องมากเลยนะท้องเสียหนักมากด้วย
เธอเอาอะไรใส่ไปเธอสารภาพมาซะดีๆนะ
เจ๊
เจ๊ทำอะไรเนี่ย
ใส่ปลาใส่เครื่องแกงใส่ที่มัน
มันเป็นไปไม่ได้เห็นไหมว่าทุกคนเห็น
เจ๊ปวดท้องมากเลย
ปวดท้องกันหมดเลยเนี่ยเจ๊เอาอะไรใส่เข้าไปอ่ะ
ไหมเนี่ยทุกคนปวดท้องหมดเลย
เจ๊ใส่อะไรเนี่ย
ใช่เจ๊ทำอะไรลงไปอ่ะ
ฮะ
อีกหน่อย ทำอะไรลงไปเนี่ยเห็นไหมขนมจีนอะไรเนี่ยฮะทำไมมีทิชชู่อยู่ในนั้นน่ะ
ทิชชู่
ทิชชู่
ทิชชู่เหรอ
ฮะ
ลูกสาวฉันวันนั้นเขาไม่ได้กินอะไรเลยเขากินขนมจีนมื้อเช้าพอตกกลางวันเนี่ยเขาปวดท้องนี่ฉันพาไปหาหมอเอ็กซเรย์เนี่ยมันมีแต่ทิชชู่แล้วมันมาจากไหนล่ะมันไม่ใช่มาจากขนมจีนอะไร
เจ๊ใส่ทิชชู่เหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมีหลักฐานไหม
ลูกฉันมีหลักฐานนะ
ฉันมีหลักฐานค่ะทุกคนนี่ค่ะ เจ๊ปลาทองทำอะไรอ่ะ ทำไมเอาทิชชู่ลงไปใส่ในน้ำยาอย่างนี้อ่ะ โอ้โหก็ว่าทำไมถึงขายได้กำไรเยอะ ถ่ายวีดีโอเก็บไว้สักหน่อยดีกว่า ดูเลยค่ะเนี่ยค่ะทิชชู่เป็นม้วนๆเนี่ยค่ะเจ๊ปลาทอง
โอ้ยเจ๊
ทำแบบนี้
เธอเป็นแม่ค้าแบบนี้ได้ยังไง
เจ๊ไม่ทำ
เนี่ย
ทำไมทำแบบนี้
พี่เข้าไปยังเนี่ย
ชีวิตลูกฉัน
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
เฮ้ยทำไมเจ๊ทำเงี้ยเอาทิชชู่ใส่ลงไปให้ผู้บริโภคกินเหรอ
ฉันรู้แล้วที่มีทองใส่เต็มคอเพราะเธอทำอย่างนี้นี่เองไอ้ขนมจีนห่วยๆของเธอนี่ใช่ไหมฮะคุณปวดท้องเลยใช่ไหม
เอาเลยดิเนี่ย
ทำแบบนี้
เอาเลยเนี่ย ทำแบบนี้
ใจเลยทำแบบนี้ได้ยังไงกับเด็กเนี่ยเราเอาลูกฉันแล้วลูกฉันจะทำยังไงลูกเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย
พี่อยากกินเลยพี่กลับเถอะ
ปวดท้องทั้งคืนเลย
คุณแม่ แล้วเราจะเอายังไงกับมันดีล่ะคุณแม่ใจเย็น
โอ้ยกินแล้ว
ทำไมเจ๊ทำแบบนี้อ่ะ
ฮะ
เจ๊รู้ไหมอ่ะหนูไปขอข้าวบ้านเจ๊หนูไม่คิดว่าเจ๊แบบเจ๊ทำแบบนี้
พี่ผมว่าผมจับไปส่งตำรวจดีกว่า
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จับมันไปส่งตำรวจจับมันไปส่งตำรวจเดี๋ยวนี้จับมันไปส่งตำรวจเดี๋ยวนี้ไปเลยไปเลยอย่าเอามันไว้ อย่าเอามันไว้
ไปเจ๊
พวกหนูปวดท้องกันมากเปล่าอ่ะ
หนูไม่ได้กินค่ะ
หนูปวดท้องมาเลยค่ะเห็นเหรอว่าเขา
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้ มันช่างเลวร้ายมากเลยเนี่ยเราไปเป็นพยานให้เขากันดีกว่า
ไปกันเถอะค่ะ
ดูสิเป็นทิชชู่จริงหรือเปล่าอ่ะ
ข้นจ้ะ
ทิชชู่ จริงด้วยอ่ะ
ดีแล้วยังไม่กินให้ไปกันเถอะ
อย่าโลภมากจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเอง